สวัสดีครับวันนี้เรามาศึกษาพระของหลวงปู่ดู่กัน ซึ่งถือว่าเป็น พระยุคแรกๆของหลวงปู่ดู่เป็นเนื้อผงปูนซีเมนต์ขาว ซึ่งนี่ก็เป็นชุดหนึ่งที่ผมสะสม เป็นชุดของ พระนาง ถอดพิมพ์มาจากพวกนางต่างๆ ซึ่งเป็น ยุคแรกๆ ถ้า ตามที่เขาพูดกันก็คือทำในประมาณปี 17 แกะ โดยโกโองถ้าพิมพ์นี้ตามที่เขาพูดกันก็คือแกะโดยโกโอง เรามาดูเรามาศึกษากัน เป็นอีกชุดหนึ่งที่ผมเก็บมาพอดีไปค้นๆดูเจอก็เลยเอามาให้ดูว่าชุดสะสมเป็นยังไง เป็นพระที่ผมสะสมไว้อย่างนี้ ก็เก็บเป็นกล่องไว้ ทีละองค์สององค์จน ได้เยอะอย่างนี้ ก็ เก็บเข้ากล่องแล้วก็มีเวลาก็เอาออกมาดูมาทบทวน เรามาดูเรามาศึกษากัน เป็นพระนาง ถือว่ายุคแรกๆ แล้วเราจะมาศึกษากันว่าเป็นยังไงยังไงอย่างนี้ ส่วนมากผมเก็บพระของหลวงปู่ดู่ก็ถือว่ายุคแรกๆที่นั้น แต่ใช้เวลา เก็บมาคัดตัว องค์ที่ไม่สวยหย่อนออกไป เต็มกล่องแล้วอย่างนี้ ก็มีการเปลี่ยนมีการอะไรผมถึงบอกว่าผมจำไม่ได้ว่า พระ ชุดไหนเป็นชุดไหนองค์ไหนมาจากใคร เพราะพอเราเป็นแล้วเราก็ซื้อได้ทุกที่ แล้วก็มีการสับเปลี่ยนกันว่าพระองค์ไหนสวยไม่สวยย้ายหน้าย้ายหลัง เลยจำไม่ได้ว่าพระที่สะสมไว้ มีแบบไหนบ้าง มี อยู่กับ แต่ละองค์เอามาจากใครบ้างอย่างนี้เพราะมีการสลับเปลี่ยนมีการย้ายพระเปลี่ยนหน้าพระ บางครั้งด้วยวงเงินที่เรามีจำกัด เจอองค์ที่สวยกว่าก็คัดองค์ที่หย่อนสวยขายออกไปหรือ องค์สวยแต่ถ้าได้ราคามีคนมาขอซื้อ เราก็ขายออกไปแล้วแต่สถานการณ์ ก็คือจะเป็นแบบนี้ส่วนมากผมจะเก็บพระ ที่ไม่มี ด้านหลังไม่มีตากงจักรเพราะผมถือว่าเป็นพระที่ หลวงปู่แจกผมอนุมานไปอย่างนั้นเป็นพระที่หลวงปู่แจก ขณะที่ท่านยังไม่ละสังขารอย่างนี้ เรามาดูมาศึกษากันเป็นพระ ชุดนางที่ ผมสะสมอยู่ มาดูมาศึกษาว่าเป็นยังไงยังไงถ้าเราจะดูกัน เป็นพระชุดสะสมของผมที่ เมื่อเราเก็บครบชุดแล้วก็ เก็บเข้าไปแล้วก็เมื่อ คนมาก็เอามาให้ดูอย่างนี้ เอามาให้ดูกันถือว่า ทบทวนกันอย่างนี้เป็นพระ นางของหลวงปู่ดู่วัดสะแกที่มีหลายพิมพ์มีหลายขนาดแม้กระทั่งอย่างนี้องค์อย่างนี้ ก็จะมีสองพิมพ์ ถ้าเราดู ละเอียดละเอียด ก็จะมีแตกต่างกันบ้างเล็กน้อย แต่โดยเราผมส่วนมากผมก็ดูภาพรวมไม่ได้ดูพิมพ์หรอกว่าเป็นยังไงยังไงเพราะ ด้วยเรามองพระของหลวงปู่เป็นพระที่หยอดพิมพ์ เราดูเอกลักษณ์ในการสร้าง ส่วนพิมพ์เรา ผมไม่ได้ให้ความสำคัญว่า เป็นยังไงยังไงผมจะดูเอกลักษณ์ดู วาระต่างๆว่าเป็นยังไงยังไง โดยประมาณก็คือถ้าเราดูอย่างนี้ พิมพ์นี้ จะมีสองพิมพ์สองลักษณะจะมีแตกต่างกัน ถ้าเราดู จะมีความแตกต่างกันเกิดขึ้นในสองพิมพ์นี้ องค์นี้ พอดีลืมไม่เอาไม้จิ้มมา จะมีเส้นตรงนี้ตรงนี้ไม่มี เพราะช่วงนี้ก็คือผมยังไม่ได้วิเคราะห์ว่าเกิดจากการแกะแม่พิมพ์หรือเกิดจากการ หยอดไปแล้วมีแม่พิมพ์แตกต่างขึ้นมาอย่างนี้เกิด จุดสังเกตที่เพิ่มเข้ามา เพราะตรงนั้นไม่ได้ยังไม่ได้ดูยังไม่ได้อะไรเพราะคิดว่า พระแต่ก่อนก็คือสะสมไว้พอได้จำนวนหรือครบว่าตามเป้าหมายของเราก็เอาเก็บไป ไม่ได้ดูว่ามีพิมพ์อะไรบ้างอะไรบ้าง แต่เมื่อเอาออกมาดูมา คิดดูแล้วว่าตอนนี้พระมีปัญหาอย่างนี้ มีปัญหาแล้ว เราจะสะสมอะไรเล่นอะไรอย่างนี้เพราะพวกนี้ก็คือส่วนมากจะโดนตีเก๊ โดนตีเก๊มีการพูดกัน จากสายตรงในปัจจุบันหรือเป็นพวก กรรมการรับพระอย่างนี้บอกว่า เป็นคนเป็นพระเก๊เก่าคนทำเก๊เก่ารู้สูตรในการทำเพื่อทำเก๊ได้อย่างนี้ได้เหมือน เราก็ผมแต่ก่อนผมไม่ได้ดูหรอกพอมาดูเอาเจอรายละเอียดเพราะ เราก็ดูฟอร์มดูเอกลักษณ์ในการสร้างแค่นั้นเอง ดูว่าฟอร์มเป็นยังไงมีรอยตะไบมีอะไรคร่าวๆรอยตะไบเราก็จะเห็น เป็นยังไง เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เป็นอีกชุดหนึ่งที่ผมสะสมอยู่ เมื่อได้มาก็เลยเอามาดูมาให้ ถือว่ามาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกันว่าเป็นยังไงยังไงอย่างนี้เป็นพระของ นางของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เป็นพิมพ์ของ ตามที่พูดกันก็คือโกองเป็นคนแกะ เราดูเราศึกษาดูนี่พิมพ์นี้ตามที่ผมเห็นอยู่ใน คลิปของช anel หลวงปู่ดู่มั้ง บอกว่าโกองเป็นคนแกะ สำหรับพิมพ์นี้นะที่ชัดเจนที่เขาพูดกัน แต่ถ้าเราจะดูว่าอะไรอย่างนี้ ค่อยมาวิเคราะห์ฝีมือการแกะการอะไรกัน เป็นนางของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเป็นชุดสะสมอีกชุดหนึ่งที่ผมเก็บไว้เมื่อเราเก็บครบจำนวนก็เอาไปเก็บ นานๆได้เปิดทีเมื่อเปิดทีก็เอามาให้ดูอย่างนี้ เป็นชุดนางของหลวงปู่ดู่วัดสะแกที่สะสมไว้